คุยค่ะคดีของลุงพลค่ะ เพราะว่าเราเคยเปิดประเด็นเรื่องนี้กันมาแล้วก็วิเคราะห์
อ๋อครับ
ส่วนตัวของคุณวิรุธเนี่ยก็วิเคราะห์เรื่องของลุงพลไว้เยอะเหมือนกัน วันนี้มาถึงจุดที่
ครับ
กับเรากำลังรอใช่ไหมคะว่าคดีจะไปยังไง ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรในใจที่ตั้งข้อสังเกตไว้อีกไหมคะ
ครับ ผมไม่เห็นมันมีเลยนะผมไปดูสรุปสำนวนคร่าวๆนะฮะที่มีการเผยแพร่กันมามันเหมือนนิยายนะลุงพลนะฮะไปเอาเด็กจากบ้านน้องจากบ้านนะฮะมาแล้วระหว่างนั้นก็เกิดหงุดหงิดอะไรกันก็ไม่ทราบนะฮะพลั้งมือตบเด็กหรือเอามืออุดปากเด็กใช่ไหมฮะ
ครับ
เด็กสลบไปเลยปล่อยทิ้งไว้ป่าละเมาะตอนเช้าประมาณเก้าโมงแล้วลุงพลก็ไปรับพระนะฮะบ่ายกลับมามาดูที่เด็กเด็กยังไม่ยังไม่ตายนะฮะก็พาเดินขึ้นภูเขาไปเด็กตกถูกตบสลบนะพาเดินขึ้นเขา
ค่ะ
แล้วไปปล่อยทิ้งไว้บนภูเขานะครับจัดท่าทางให้เด็กเหมือนถูกข่มขืนโอ้คุณนารินว่ามัน มันนั่นไหม
คือหมายถึงว่า
นี่นี่คืออะไรคะที่พูดนี่คือหมายถึงว่าคุณวิรุธคิดว่าหรือว่านี่คือสำนวนที่ตำรวจทำแบบนี้อะฮะ
มันเพราะ
ถ้าสำนวนเป็นอย่างนี้ถ้าถ้าสำนวนนะผมเห็นนิดหน่อยนะฮะ
สำนวนเขียนแบบนี้โอ้โห
ถ้าสำนวนเป็นอย่างนี้ต้องฆ่า คนนะครับฆ่าคนโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะ
ครับ
อืม
ถูกไหมครับคือรู้ไตร่ตรองอยู่ตั้งแต่เขาเนี่ยเอาขึ้นไปปล่อย
ค่ะ เออ
นะถือว่าเล็งเห็นผลแล้วว่าปล่อยทิ้งไว้จะตายทำไมเขาไม่ตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาโดยไตร่ตรองด้วย
ครับ เออ
อืมถ้าสำนวนนะ
แล้วมาตั้งพลาดทำไม
ฮะ
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าตำรวจมีมุมมองว่าแบบนี้ มันก็ควรจะต้องตั้งคำถามว่างั้นก็ไต่ตองแล้วแหละถ้าเกิดจะมีตบปากมาไปธุระก่อนแล้วกลับมาแล้วพาขึ้นไปเขาแล้วทิ้งไว้เนี่ย
ฆ่าแล้วอย่างน้อยฆ่าแล้วก็ไตร่ตรองด้วยนะเพราะคุณเคยเดินพาพาเดินขึ้นไปใช่ไหม
อืม
ครับ
ผมเนี่ยได้เดินขึ้นไปบนที่พบศพนะ
ฮะ
พอดีผมอยู่ในกรรมาธิการก็ไปกับเขาวันนั้นนะฮะก็เดินขึ้นประมาณชั่วโมงเดินลงก็ประมาณชั่วโมงนึงนะฮะ
ฮะ
อืม
จริงๆเนี่ยผมขอเรียนเลยว่านะฮะเด็กเนี่ยสามารถเดินขึ้นไปเองได้นะ อยู่ในวิสัยที่เดินได้
อืม ครับ
นะฮะ
ฮะ
มีลูกของนายพรานอะไรก็ยังบอกเลยว่าลูกเขาก็เดินเด็กเล็กๆเป็นผู้หญิง
อ๋อครับ
อืม
นะฮะเรื่องนี้ก็ไม่รู้มัน จะอะไรอะหลักฐานมันชัดเจนแค่ไหนตำรวจเราเนี่ยนะก็มีปัญหาว่าเวลาประชาชนต้องการรู้อะไรคือเวลาถ้าจับแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยพยานหลักฐานต้องเปิดเผยพอสมควรนะ
ครับ
ไม่ใช่เอะอะอะไรก็ความลับในสำนวนความลับในสำนวน
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ฮะ
อืมแล้วลุงพลเนี่ยแกมีนะฝากนิดนึงเพื่อความยุติธรรมมาแกมันมีแม่ของน้องชมพู่เอกตายายนะฮะตาชาญเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่สดิ้งเนี่ยโทรไปบอกนะฮะกับแม่น้องชมพู่ในสวนยางว่าน้องหายไปลุงพลยังกรีดยางอยู่กับตาชาญเลยนะฮะ
ครับ อ๋อ
แล้วอยู่กันหลายคนด้วยระหว่างนั้นน่ะ
ครับ
เห็นคลิปไหมฮะคุณอาทิตย์เห็นคลิปนี้ไหม
ยังยังฮะยังฮะ
ไม่ทราบว่าเขาได้สอบปากคำตาชาญเข้าไปหรือเปล่าในสำนวนถ้าสอบปากคำในสำนวนเนี่ยลุงพลเป็นผู้ต้องหาไม่ได้เลยนะฮะ
อ๋อ
เพราะว่าตาชาญบอกว่าเขาอยู่กับตาตลอดเวลา
ครับ
ยังมาเอาน้ำกรดมาเทในยางเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เออ ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยว่าสำนวนนี้ท่านได้แต่ใดมา
นะฮะ
หมายถึงตำรวจเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับผมต้องตั้งคำถามเผื่อให้ตั้งว่าทำไมไม่ตั้งข้อหาฆ่า
อืม
เออ
ถ้าหลักฐานเด็ดหลักฐานแน่นน่ะ
ครับ
ตั้งไปสิ
ฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ